สงสัยนิดหน่อยครับหลวงตาก็ก็คือ
สงสัยเนี่ยเราสงสัยหรือมันสงสัยเอง
เอ่อ เราเราสงสงสัยเองครับคือก็เลยว่าไอ้ set zero ที่ที่ที่หลวงตาพูดอันนี้ครับคือจริงๆคือ ผมก็เลยว่าคือไอ้สมมุติว่าถ้าถ้าทุกคนที่หรือว่าเราฟังหลวงตาอย่างเงี้ยฮะคือ ถ้าถ้าเราไม่ได้ไปจับแช่ว่างอะไรข้างในแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้หมกมุ่นอะไรข้างในเนี่ยคือ ไอ้การรับธรรมที่ว่าไอ้หลวงตาที่มันเป็นปัจจุบันขณะอย่างเงี้ยก็คือ อันเนี้ยก็คือเราก็จะรู้ไปไปได้ด้วยตัวเองว่าในขณะนั้นคือมันมีจิตที่มันปรุงแต่งอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้มันก็ถือว่าเป็น set zero ไหมครับหลวงตา
ไม่ไม่ไม่อย่างไอ้ set zero หมายถึงว่าคนที่ยังหลงอยู่
อ๋อ
มันยังหลงมันไม่ไม่เห็นว่าสังขารเกิดเองดับเองไอ้พวกนั้นมัน เห็นสังขารเกิดเองดับเองโดยไม่มีใครไปยึดถือไอ้นั้นมันโสดาบัน มันจะก้าวหน้าไปสู่นิพพานอย่างเดียวแหละ
อ๋อคือไอ้ set zero นี่คือคือไอ้ที่มันหลงไปยาวๆแล้วคือ
ใช่ใช่มันหลงไปยาวๆ
มัน
มันหลงเพื่อมันหลงสั้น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 ลง จนกระทั่งมันมาเห็นตรงเริ่มจนจนเริ่มต้น start jump start คือมันหลงยาว
ครับ
เพื่อให้มันหลงสั้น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 ลงมาจนถึงจุดที่มันเริ่มสตาร์ทอ่ะ คือมันเริ่มเริ่ม jump start สังขารขึ้นมาเนี่ยมันจะได้สั้นเข้า จนกระทั่งมันเริ่มต้นของการ jump start ของ jump start ของสังขารปรุงแต่ง ก็จนกระทั่งเห็นว่ามันเป็นสังขารเองเกิดเองดับเองหรือว่าเราเนี่ยเป็นคนไป jump start สังขารนั้น
อ๋อก็คือมันเหมือนอันนั้นก็คือเป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็คือสุดท้ายคือมันจะเหมือนของเมื่อวานใช่ไหมที่ว่าอันนั้นคือที่เห็นปัจจุบันขณะอันนั้นคือ ไม่ไม่ใช่เป็นการ set zero ใช่ไหมหลวงตา
เออไม่ไม่ไม่ไอไอไอที่ว่า อย่างเมื่อวานที่ว่ามันในสังขารเนี่ย ก็มันแต่สังขารมันก็ดุกกระดิกกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกมันเองไม่มีใครมันก็มันไม่มีมันไม่มีตัวเราไม่มีตัวใครไม่มีเขาไม่มีใครมีแต่สังขาร
ครับ ครับ
สังขารมันกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกเองมันไม่ไม่ได้ไม่ได้คิดถึงตัวเราไม่ได้คิดถึงตัวใครไม่ได้คิดตัวเขาไม่คิดถึงอดีตอนาคตอะไรไม่ได้คิดถึงโลกถึงธรรมถึงนิพพานอะไรมีแต่สังขารเนี่ยมันกระดุกกระดุกกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกกระดิกมันเกิดเองดับเองกระดุกกระดิกกระดิกในในใจอ่ะ
ครับ
มันไม่ได้อย่างนั้นมันไม่ต้อง set zero ไม่ต้อง jump ไม่ต้องไปดู jump start อะไรนะ คือมันไม่มีใครหลงไปกับสังขารจนยาวหรือสั้นแล้วตอนเนี้ยมันมีแต่สังขารเนี่ยมันมันเกิดดับมันมันกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกในเหมือนใน เหมือนในความว่างเหมือนในอากาศเหมือนในไม่ได้อยู่ในตัวเราไม่ได้อยู่นอกตัวเราแต่มัน
ครับ
เหมือนอยู่ในอากาศอยู่ในอยู่ในอะไรก็ไม่รู้มันไม่เป็นความไม่มีไม่มีอะไรรองรับ แล้วก็มันไม่ได้นึกขนาดนั้นนะมันมีแต่ จิตสังขารที่มันทำงานมันเองกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกมันไม่ได้คิดถึงตัวเราไม่ได้คิดถึงตัวใครไม่ได้คิดถึงอดีตไม่ได้คิดถึงอนาคตไม่ได้คิดถึงโลกถึงธรรมถึงนิพพานมันมีแต่อย่างนี้อย่างเดียว อาการของจิตเหมือนไอ้เนี่ยเหมือนนิ้วของตาห้านิ้วเนี่ยที่มันกระดุกกระดิกในความว่างเนี่ย มันเห็นแต่ไอ้ ห้านิ้วอะคืออาการของขันธ์ห้าเนี่ยมันกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกกระดุกได้ด้วยเป็นความรู้สึกนึกคิดถึงตอนปรุงแต่งแต่มันได้เป็นเรื่องยาวๆนะมันก็กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกไม่รู้เอาเรื่องอะไรของมันไม่รู้ มันมันกระดุกกระดิกอยู่ตลอดเวลาในความว่างในความไม่มีอะไรรองรับไม่ได้ว่ากระดุกไม่รู้สึกว่ามันกระดุกกระดิกในตัวหรือนอกตัว มันมันอยู่ในความว่างในความไม่มีอะไรรองรับไม่ได้ขณะจิตนั้นมันไม่ได้คิดถึงตัวเราเป็นผู้ดูไม่ไม่ได้คิดถึงเรื่องสิ่งที่ถูกดู มันไม่ได้คิดถึงเรื่องคนอื่นไม่ได้คิดเรื่องอดีตอนาคตไม่ได้คิดถึงเรื่อง ทำเรื่องโลกเรื่องนิพพานจะเอานิพพานอะไร มันไม่ได้มีผู้ดูผู้ถูกดูอะไรหรอกมันมีแต่ สังขารเนี่ยกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกเองเกิดเองดับเองกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกกระดุกไม่มีใครไปไล่ดูเกิดดับอะไรหรอกมันมีแต่มันเกิดมันเองดับมันเองเกิดมันเองดับมันเอง ขนาดนั้นเนี่ยมันไอ้สังขารเนี่ยมันก็ ยังไงอ่ะมัน มันแทบไม่ต้องพูดว่าอะไรอีกต่อไปแล้วอ่ะ
ครับ
มันไอ้เจ้าตัวมันมันรู้แจ้งแก่ใจตรงนี้มันก็จะเจือก เจือกถึงใจแต่ส่วนใหญ่ก็น้ำตาไหลทุกคน ไม่อยากพูดตรงนี้นะคนบอกลูกศิษย์ตาเป็นร้องไห้ชอบขี้แง
อ๋อก็แสดงว่ามันมีมันมีเป็นสองเฟสใช่ไหมหลวงตาก็คือไอ้เฟสเฟสที่ set zero เนี่ยคือคือมันหลงไปยาวแล้วก็ฟุ้งซ่านแล้วก็เพื่อให้มันสั้นสั้นสั้นเข้ามาจนว่าไอ้เหมือนมันเหลือจุดเดียวเนี่ยก็คือมาถึงอีกเฟสหนึ่งที่ที่เห็นเป็นเป็นปัจจุบันขณะที่ว่าจิตเกิดเองดับเองแล้วก็คือสุดท้ายก็คือเห็นว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยคือคือมันอยู่ที่จิตแล้วก็คืออันนั้นคือ มันก็มันก็จะเป็นไปตามธรรมชาติของมันอย่างนั้น
เออมันพ้นพ้นจากจิตที่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเลย
ครับ
ใช่เป็นธรรมชาติแล้วก็เรียกว่าเป็นเป็นปัญญาธรรมชาติเป็นความรู้แจ้งธรรมชาติแล้ว
อ๋อครับ
เป็นสติธรรมชาติก็เรียกได้สติธรรมชาติสติอัตโนมัติก็เรียก
อ๋อคือคืออย่างนี้ก็คือถ้าถ้าคนไม่เข้าใจว่ามันมีสองเฟสอย่างเงี้ยคือไอการที่มาเห็นเนี้ยเราไปเริ่ม set zero อันนั้นก็คือไอการที่เราไป set zero อันนั้นก็คือมันก็จะ มันก็จะ มันก็จะเข้าไปอีกเฟสหนึ่งใช่ไหมหลวงตาแต่ว่าจริงๆคือ คือถ้าถ้า ถ้าเราใช้ปัญญาสูงสุดเนี่ยก็คือมันก็สามารถที่จะ ถ้าถ้าเราไม่ได้ฟุ้งซ่านหรือว่าหมกมุ่นหรือก็ไม่ได้แช่ว่างอะไรมันก็สามารถที่จะเห็นจิตปัจจุบันขณะเหมือนที่หลวงตาว่าอันนี้ได้เลยใช่ไหมต่อต่อหน้าหลวงตาที่ที่อยู่เป็นปัจจุบันขณะอย่างนี้
ได้ได้ได้ ได้เลย แต่แต่ที่มาแก้แก้ทางพวกนี้ไง พวกที่บอกว่าไม่เห็นจิตปัจจุบันขณะ
ครับ
ไม่ติดยึดอะไรว่างเปล่าว่างเปล่าว่างเปล่าอะไรคนที่ชอบมานิพพานว่างอ่ะ
ครับ
ไอ้ คือมันเอาเอาตัวเราเนี่ยไปตั้ง มันตั้งรู้ความเกิดดับไว้แต่ตัวเราเนี่ยตั้งรู้คาไว้เลย อันนี้มันไม่ไม่เห็นพูดไงก็ไม่เห็น
คือ
อันนี้ต้อง set zero
ครับ
คือ set zero เลิกเลิกดูจิตถ้ายังมีดูจิตยังรู้จิตรู้อาการว่าเราว่างเราว่างเราว่างอยู่ตลอดเวลาเนี่ยต้องเลิกเลยเลิกเลิกเลิกสนใจว่าเราว่าง นี่ต้อง set zero เลิกสนใจว่าเราว่าง เลิกสนใจว่าเรานิพพานถ้ายังสนใจว่าเราว่างเรานิพพานอันนี้ต้องเลิกเลยถ้าไม่เลิกเนี่ยมันติดแช่ตายแล้วมันก็จะไม่ดูว่าเราเนี่ยจะดูติดติดว่างในหลวงตาว่าเราว่างตลอดเวลาเราว่างตลอดเวลาเราดูที่ไรมีใจมันก็จะว่างเปล่าดูที่ไรมันก็ไม่ติดอะไรเห็นสังขารเกิดดับแต่เราอยู่ฝั่งความว่าง เนี่ยแต่เราเห็นสังขารเกิดดับบางคนก็ดูความว่างดูแต่เห็นแต่ความว่างบางคนก็เอาตัวเราอยู่ความว่างเห็นสังขารเกิดดับ คือมันมีสองอย่างคือไอ้ไม่เห็นตัวเราแต่เอาตัวเราไปเห็นความเกิดดับเห็นเห็นปรุงแต่งแต่ตัวเราเนี่ยเป็นความว่าง อีกกรณีหนึ่งเนี่ย เราไม่เห็นตัวเราเอาตัวเราไปดูความว่าง แต่ตัวเราที่ไปดูความว่างมันปรุงแต่งแต่ไม่เห็นตัวเราเห็นแต่ความว่างเนี่ย ไอ้สองกรณีเนี่ยพูดยังไงก็ไม่รู้เรื่อง แต่เราก็เห็นว่าเนี่ยไม่เห็นตัวเอง นี่พอหลวงตาว่าว่ามายึดยึดยึดหรือคิดยังคิดถึงโน่นอยู่คิดถึงลูกคิดถึงสามีภรรยายังคิดถึงสมบัติพัสถานบ้านช่องญาติพี่น้องอยู่ถ้าเขาบอกว่าไม่ได้คิดไม่ได้คิดคือเวลาดูที่ไรเนี่ย ดูเข้าไปในดูก็คือดูใจของตัวเองก็คือดูเข้าไปในตัวเราเนี่ยมันมีแต่ความว่างเปล่าไม่ได้คิดอะไรเลยไม่ได้คิดอะไรเลยทำไมหลวงตาบอกว่า คิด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 ถึงญาติพี่น้องคิดถึงสมบัติพัสถานบ้านช่องคิดถึง เออลูกหลานคิดถึงเนี่ยแต่ คนอื่นเนี่ยไม่ใช่เราอย่างเดียวนะพวกกัลยาณมิตรต่างๆเนี่ยก็เห็นหมดแล้วว่าทุกข์มากเลยคนนี้สงสารมากน่าสงสารมากเลยเพราะอะไรไม่เห็นตัวเอง เขาไม่เห็นตัวเอง อย่างนี้ต้อง set zero ต้องต้องเลิกเหมือนกับว่าเลิกคิดถึงนิพพานเลิกคิดถึงความว่าง เลิกคิดถึง set zero เลย แล้วก็เลิกฝึกจิตเลิกฝึกจิตเลิกคิดถึงนิพพานเลิกถึงความว่าง เลิกจริงๆนะ แต่มันเลิกไปได้นานหรอกแป๊บเดียวเดี๋ยวมันจะโผล่เพื่อต้องการให้เห็นว่ามันเริ่มต้น jump start แหละ ความเคยชินเนี่ยเดี๋ยวมันจะตั้ม jump start ว่า จะ jump start อะไรอ่ะ จะ jump start คิดถึงลูกเมียคิดถึงสามีภรรยาหรือว่า jump start ฝึกจิตล่ะหรือ jump start จะไปเอานิพพาน เนี่ยมาเริ่ม jump start จึงจะเห็นเริ่มต้นแหละเนี่ยเพื่อเห็นตรงนี้แหละ แต่สำหรับคนที่มันเห็นหมดแล้วก็ไม่มีแหละคนไม่หลงอะนะ จนกระทั่งเห็นเนี่ย มันจิตมันทำงานในขันธ์ห้าเหมือนนิ้วห้านิ้วหลวงตาเรียกว่าขันธ์ห้าเนี่ย มันก็กระดุกกระดิกกระดุกกระดิกในความว่างของในความว่างเปล่ามันรู้สึกว่าว่างในตัวว่างนอกตัวไม่ไม่มีการไปดูจิตไปไปไม่ได้พูดถึงเรื่องดูเรื่องเรื่องสิ่งสิ่งที่ถูกดูเรื่องผู้ดูมันไม่ได้เป็นการไปดูแล้ว แล้วมันไม่ได้ไม่ได้คิดถึงใคร ไม่ได้คิดถึงอะไรไม่ได้คิดอดีตอนาคตเรื่องโลกเรื่องธรรมเรื่องนิพพานแล้วมันมีแต่ ไอ้เนี่ยในใจเราเนี่ยมันมีแต่มีแต่ไอ้ไอ้เหมือนนิ้วห้านิ้วตาเนี่ยมันกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกยุกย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 ิก มัน มีแต่อย่างเงี้ยไอ้ผู้ดูไม่มีนะ ไม่มีผู้ดูเลย มีแต่ อาการที่ยุกยิกยุกยิกอยู่ในความไม่มีอะไร อันเนี้ยมัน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 เหนือคำพูดเลยที่บอกว่าเหนือขึ้นไปจนไม่มีที่หมายที่ก็ถามเราว่าอันนี้คือมันเหนือคำพูดจนไม่มีที่หมายแล้ว มันไม่มีอะไรไม่รู้ไม่มีอะไรที่ว่า เราหมายว่าอันนั้นนิพพานมันคืออะไรมันมันมันไม่มีคำที่หมายแล้วเจ้าตัวเป็นปัจจตังรู้เอง อันนี้มันไม่ต้อง set zero แล้ว ไอ้ set zero พวกยังหลงอยู่ ถึงจะ set zero ไอ้พวกไม่หลงเห็นสังขารเกิดดับแล้วมันไม่ต้อง set zero แล้ว มันก็เห็นสังขารเกิดดับไปเลย
อย่างนี้คือเราก็ต้องสังเกตก่อนว่าคนที่เข้ามานี่คือจะต้อง set zero หรือว่า อีกจำพวกหนึ่งคือ สามารถที่จะใช้ปัญญาอันนี้ไปเลยก็คือหลวงตาก็ใช้วิธีนี้เอาอย่างนี้ครับ
เออเราก็ใช้วิธีนี้สังเกตเอาอันนี้มันทั้งกิเลสหนาตัณหาจัดแล้วก็บวกกับความทุกข์ด้วย ทุกข์แล้วก็มีเป็นพวกกิเลสหนา คือไฟราคะเนี่ยกำเริบรุนแรงมากเลย จนแดงเผาผลาญใจสีในเป็นสีแดงเลย แบบเนี้ยไม่ต้องพูดถึงเลยว่านิพพานว่าง อันนี้มันแสดงว่าทั้งทั้งกิเลสเผาใจมาร้อนรนแล้วก็บวกกับความทุกข์ พวกเนี้ย ยิ่งยิ่งคนที่มีอารมณ์ก้าวร้าวเก็บกดมาด้วยอย่างเงี้ยโอ้โหรังสีค้ำ แล้วมันมีพลังออกมาเป็นความเครียดปวดหัวหมดนะ แล้วก็มันก็โอ้โห แต่เจ้าตัวจะบอกว่าว่างทุกคนนิพพานทุกแทบทุกคนตรงเนี้ย แต่โอ้โหมันเครียดมากเลยเครียดเครียดผลท้ายพวกนี้ต้องไปกินยากินยาแล้วก็ประสาท ช่วยด้วยแล้วก็ให้มัน ปรับธาตุเพื่อจะปรับการหลั่งสารเคมีให้มันปกติแล้วก็พอที่จะฝึกจิตได้ หลวงตาก็แก้ บางทีแก้ให้ไปพิจารณาความตายมั่งบางทีพิจารณาแล้วแต่แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยก็ไม่ค่อยทำบ่อยพิจารณาความตายเขาก็ไม่ค่อยทำกัน เพราะว่าอะไรพวกนี้ส่วนใหญ่ไม่ทำแล้วเพราะว่ามันเขาเข้าใจว่าการกลับไปพิจารณาความตายหรือไปบริกรรมเนี่ยมันมันต่ำมันเหมือนกลับไปอยู่โรงเรียนไปเข้าโรงเรียนอนุบาลใหม่แต่เขาจนจบด็อกเตอร์นิพพานแล้ว เขาก็จะไม่ทำพวกนี้ก็จะไม่ทำ จะจะไม่ยอมทำเด็ดขาดเลยเพราะว่าเขานิพพานแล้วบอกให้ไปทำนู่นทำนี่ก็ไม่ทำ สุดท้ายก็อยู่กับความว่างทั้งวัน ทำกับข้าวด้วยความว่างรดน้ำต้นไม้ด้วยความว่าง เดินไปเดินมาด้วยใจว่างก็จะว่างทั้งวันเนี่ย ทำอะไรก็ว่างทำอะไรก็ว่างว่างทั้งวัน มันก็ ไอ้พวกนี้ไม่ต้องมีพวกมีอภิญญาหรอกพวกกัลยาณมิตรเขาจะรู้ว่าใครเครียด อยู่ด้วยกันมันจะรู้อีกว่าไอ้คนไหนเครียดไม่เครียด เขาก็จะรู้เขาก็พยายามห่างๆหน่อย ว่าอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวกัดเอา เดี๋ยวจะกัดเขา เขาก็ไม่ค่อยอยากเข้าใกล้ แต่เจ้าตัวบอกนิพพานว่างแต่นิพพานว่างแต่ละคนเราเห็นเข้าใกล้ไม่ได้ทุกคน ไอ้พวกนี้ต้อง set zero ใหม่หรือว่าเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ต้องเลิกเลิกเลย เลิกฝึกจิตไปเลย มันเครียดมากเกินไปโน่นไปให้มันผ่อนคลายไปผ่อนคลายไป
แต่จริงๆคือไอ้การผ่อนคลายนี่คือหลวงตาแค่ว่าจะเปลี่ยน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 โรคไอ้ไอ้โรคที่ที่มันเป็นอยู่เพื่อให้เป็นปกติเฉยๆแต่คือมันไม่ใช่ว่าเป็นการไล่หรือว่าการอะไรแต่เป็นการรักษาอาการไอ้ที่มันไม่ปกติเนี่ยเพื่อให้เป็นปกติหรือเพื่อที่จะมาทำความเข้าใจอย่างที่หลวงตาอธิบายอย่างนี้ใช่ไหมครับที่ที่เป็นอย่างนี้
ใช่แต่เขาไม่เข้าใจเขาจะหน่อย เขาหาว่าหลวงตาไล่ใช่หมายถึงว่าให้ไปผ่อนคลาย ให้ไปผ่อนคลายซะบ้าง ไปผ่อนคลาย พอมันเป็นเป็นปกติแล้วก็ค่อยกลับมาค่อยๆนั่นคือ set zero ใหม่หมายถึงว่าผ่อนคลายไปแล้วก็ตอนนี้อ่ะมา ค่อยๆปรับใหม่ปรับความเข้าใจใหม่คือยอมที่จะปฏิบัติตาม
ไอ้จริงๆคือไอ้ไอ้การไปไปผ่อนคลายมันก็เป็นการ set zero อีกวิธีหนึ่งใช่ไหมครับหลวงตาจริงๆแล้วถ้าถ้าทำความเข้าใจมัน
ใช่ใช่ใช่ แต่เนี้ยมันยังเป็นแบบ set zero แบบว่า ไปเพลินเพลิน เพลินเพลินแต่ก็มันก็เป็นการแก้แก้ทางจิต คือมันก็ไปเพลินเพลิน เพลินเพลินซะบ้างมันก็จะแก้ทางจิตที่เครียดที่ตึงเครียดมากเกินไป แต่มันก็ไม่ได้ไม่เหมือนไอ้ set zero ที่หลวงตาบอกคือไอ้ตัวนี้มันจะเห็นเริ่มต้นจิตที่เริ่มต้น
ครับ
jump start มันจะเห็นที่หลวงปู่มั่นบุญโตพ่อแม่ครูบาอาจารย์ใหญ่ท่านว่ารู้ต้นจิตจิตต้นโพนหน่วยหัวรู้ปลายจิตผิดทันที
ครับ
คือมันไปยาวเกินไปมัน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 ไปรู้ปลายจิตมันไม่มันไม่สามารถพ้นทุกข์ได้ รู้ทีไรมันไปปลายจิตไปปลายจิตคือมันคิดไปยาวเกินไปแล้ว อันนี้มันคือรู้ต้นจิตจิตต้นพ้นในหัวรู้ปลายจิตผิดทันทีมันไม่มาต้นจิตทันทีจิตที่มันเริ่มต้น jump start มันไม่มาทันทีมันไปยาวหมดพอจะรู้อะไรก็ไปยาวทุกที อันนี้มันไปปลายจิต นั้นรู้ต้นจิตจิตต้นพ้นหน่วยหัวรู้ปลายจิตผิดทันทีไอ้ต้นจิตก็คือเริ่มต้น jump start
ครับ
ขอให้คุณ jump start อะไรขึ้นมาเนี่ยคือต้นจิตคือเริ่มต้น jump start ที่จะดิ้นรนค้นหาพยายามหรือว่าจะไปเป็นผู้รู้ผู้รู้หรือว่าจะไปเช็คตรวจสอบหรือจะฝึกจิตอะไรเริ่มต้น jump start เริ่มต้นจะฝึกจิตพอมันเริ่มต้นขึ้นมาเนี่ยเรียกว่าเริ่มต้นจิต มันมีต้นจิตที่ปรุงแต่ง กับต้นจิตแท้จิตเดิมแท้บริสุทธิ์คือความไม่ปรุงแต่ง นั่นก็คือต้นจิตเหมือนกัน ก็เพื่อว่าพอคุณมาเริ่มมันปรุงยาวๆพอเริ่มต้น jump start เริ่มต้น set zero ใหม่ก็ค่อยๆสั้นลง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 จนกระทั่งมาเห็นมันเริ่มต้น jump start พอเริ่มต้น jump start ปุ๊บคุณก็เข้ามันเริ่มต้น jump start ไหนคุณก็เห็นแล้วว่ามันเริ่มต้น jump start มาจากความไม่มีอะไร เลยคุณก็เข้าไปถึงจิตเนี่ยมันปรุงแต่งอยู่ในความไม่มีอะไร เลยเนี่ยเข้ามาถึงความไม่มีอะไรดังนั้นในต้นจิตจริงๆมันมีทั้งต้นจิตที่เริ่มต้น
ครับ
jump start ปรุงแต่ง กับต้นจิตเดิมแท้ที่บริสุทธิ์คือความไม่มีอะไร แต่มันก็ต้องไล่มาจาก ไอ้จิตที่ปรุงแต่งไปยาวแล้วสั้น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 จึงมาเริ่มต้นเห็นจิตที่เริ่มต้น
ครับ
jump start พอเริ่มต้น jump start เสร็จแล้วก็มันจึงเห็นว่าเอา jump start มาจากไหนวะเนี่ยมันก็ jump start มาจากความไม่มีอะไรมันก็เลยไปพบจิตแท้ที่บริสุทธิ์เนี่ยก็เป็นเรียกว่าต้นจิตเหมือนกันแต่เป็นต้นจิตที่บริสุทธิ์ต้นจิตดั้งเดิมที่บริสุทธิ์ กับต้นจิตที่มีอวิชชาคือเริ่มต้นปรุงแต่งโดยมีเราตัวเราตัวตนของเรานั่นก็คือเริ่มต้นจิตที่เป็นอวิชชาขึ้นมาในจักรวาล
ครับ
นี่แหละคำว่าต้นจิตรู้ต้นจิตจิตต้นพ้นในหัวรู้ปลายจิตผิดทันทีคนก็ถามหลวงตามาเลยว่าไอ้ต้นจิตต้นจิตตัวนี้แปลว่าอะไรหมายถึงอะไรก็คืออันนี้เนี่ย
ก็คือจริงๆคือเหมือนที่หลวงตาที่ผมถามหลวงตาตั้งแต่ set zero อย่างไอ้ไปพักผ่อนจนถึง set zero ที่ว่าเอ่อมาเป็นเห็นเห็นต้นจิตที่มันเป็นตัวปลอมแล้วก็จนสุดท้ายคือเห็นทั้งไอ้ตัวปลอมแล้วก็ตัวจริงเนี่ยคือจริงๆคือทั้งสายมันก็เป็นการเดินปัญญาที่ว่าไล่ตั้งแต่หยาบจนมาถึงละเอียดที่สุดก็คือไอ้เห็นไอ้สองหน้าที่ว่ามันเป็นต้นจิตที่ว่ามันเป็นสังขารกับไอ้ต้นจิตที่เป็นจิตเดิมแท้ใช่ไหมหลวงตาจริงๆคือไอ้ไอ้การเดินทางของมันทั้งสายเนี่ยคือมาเดินทางด้วยปัญญาแต่ว่ามันไม่ใช่เดินทางที่ว่าไอ้ การกระทำ อย่างนั้นใช่ไหมครับหลวงตาจนถึง
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
มันก็เลยกลายเป็นที่หลวงตาเคยบอกว่าคือมันจะพ้นทุกข์ได้เนี่ยคือพ้นทุกข์ด้วยปัญญาอย่างเดียวก็คือเพราะว่าทั้งตลอดเส้นเนี่ยคือ มันมันเหมือนเส้นปัญญาผมก็เลยเอ๊ะ
แต่จะมีปัญญาก็ต้องมีสติ
คิดถึง ครับ
เออคู่กัน
ครับก็เลยเอ๊ะไอ้ที่หลวงตาเล่าให้ฟังไอ้เรื่องไอ้ลูกกอล์ฟกับหลุม หลุมไอ้หลุมกอล์ฟอะไร
โอ้ยหนังเรื่องนี้ไหม
ครับ
เออที่ที่ว่ามันสุดท้ายเหลือแต่ไอ้ไอ้ไอ้หลุมกอล์ฟกับลูกกอล์ฟแล้วก็ไม่มีก็ไม่รู้สึกถึงตัวเองที่ตีกอล์ฟผู้ตีกอล์ฟแล้วก็คนดูทั้งหลายที่เชียร์กอล์ฟเลยนะ
ครับ
มันไม่ไม่ให้เอามาคือมันมันมันไม่ไม่เข้ามารบกวนจิตใจเลย
ครับ ครับ จริงๆคือไอ้ที่ว่ามันไม่มีการไอ้รบกวนจิตใจนะคือคือตัวสติส่วนไอ้ที่หลวงตาบอกว่ามันเป็นเส้นสี สีที่มันเป็น part เนี่ยคือคือเส้นของปัญญาคือถ้ามันมีสติก็คือไอ้เส้นอันนี้มันก็จะมันจะเกิดปัญญาแล้วก็ไอ้หลุมไอ้ลูกกอล์ฟเนี่ยมันก็จะ
ใช่ใช่
ลงหลุมของของมันเองใช่ไหมหลวงตา
ใช่ใช่
อันนี้ก็คือเป็นเส้นทางของปัญญาตั้งแต่หยาบหยาบที่สุดจนมาถึงละเอียดที่สุดแล้วก็พอมันลงหลุมกอล์ฟก็คือปัญญานี้ก็ก็หมดไปมันก็หายไป
รู้แจ้งอ่าเพราะว่าลูกก้าวหลงปัญญารู้แจ้งโพล่งขึ้นมา
ครับมันก็กลายเป็นไอ้หลุมกอล์ฟกับกอล์ฟมันก็ไปรวมกันแล้วก็เป็นอันเดียวกัน
เป็นหนึ่งเดียวกัน มาเรียกว่ามรรคสมังคี
ครับ
มรรคสมังคีหรือมรรคสามัคคี เรียกว่าจิตหนึ่งหรือพุทธะ
ครับ
ความจริงอะทางเดินที่เราสอนพวกท่านนู่นเราเรามีแผนหมดนะ เราไม่ใช่ว่าไม่มีแผนเราเรามีแผนให้หมดว่าให้ทำอย่างนี้เพราะอย่างนี้ทำอย่างนี้เพราะอย่างนี้ทำอย่างนี้เพราะอย่างนี้เรามีแผนหมด แต่ผู้ท่านไม่รู้เอง เรามีแผนแก้ให้
ครับ
เรามีแผนแก้หมดถึงบางทีต้องกินยาก็ต้องก็เป็นแผนอย่าง คือเพื่อให้มัน ให้มันเนี่ยสามารถ control ได้ ไม่เครียดเกินไปฟิวขาดมากเกินไป เพื่อ control ได้ เราก็ค่อยฝึกจิตเอาปรับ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 แล้วแต่ว่าจะปรับได้ระดับใด คือค่อยๆปรับให้มันเป็นปกติ พอเป็นปกติค่อยๆเอาปัญญาสอดแทรกเข้าไป แต่มันไม่เป็นปกติมันเอาปัญญาสอดแทรกไม่ได้
ครับ ไอ้ที่พอมันไม่ไม่เป็นปกตินี่คือคืออย่างแรกก็คือมันไม่มีสติใช่ไหมครับพอมันไม่มีสตินี่คือปัญญาปัญญาในขณะนั้นที่ว่าหลวงตาจะสอดแทรกเนี่ยมันก็เลยเข้าไม่ได้เพราะว่าตัวสติมันไม่มีปัญญามันก็เลยไม่มีก็คือเหมือน
ใช่
มันไอ้อย่างนี้มันก็เหมือนไอ้เราปิดประตูแล้วคือ ไอ้ไม่ได้เปิดประตูไม่ได้เปิดหน้าต่างให้ปัญญานี้มันเข้ามาโดยโดยโดยที่มาจากหลวงตา
ใช่ใช่
ที่มันเป็นอย่างนั้น มันก็เลยว่ากลายเป็นตัวสติเนี่ยคือมันก็เลยเกิดปัญญาไปด้วยพร้อมกัน
มันบางทีเขาก็ อย่างบางคนเขาก็ มันมันมันเถียงค้านอยู่ในใจอย่างที่ว่ามันทำให้ช้า อย่างเช่นว่า เอ้ยอย่างนี้เราบอกมันหมกมุ่นมันคิดคิดหมกมุ่นอยู่ข้างใน มันต้องรู้ ว่าคิดอะไรแล้วเรารู้ว่าเรากำลังคิดอะไรให้เป็นรู้ คอยรู้เนี่ยฝึกให้เป็นรู้อยู่เรื่อยๆคิดอะไรเราคิด แต่เนี่ยเราเข้าไปคิดหมกมุ่น ต้องรู้ว่าเนี่ยไอ้ปัญญามันคือการรู้สติปัญญามันคือการรู้ว่าเรากำลังคิดอะไรในปัจจุบันขณะแล้วก็ แล้วก็ไม่หลงติดไป จนกระทั่งเห็นจิตเนี่ยมันคิดเองหรือมันปรุงแต่งเองโดยไม่มีเราเป็นคนเข้าไปปรุงแต่ง มันต้องแยกโดยปัญญาออกว่าเนี่ยคือจิตมันคิดปรุงแต่งกันเองหรือว่าเราเนี่ยเป็นคนไปปรุงแต่ง แต่เนี่ยเราเนี่ยเข้าไปคนคิดหมกมุ่นหมกมุ่นคุณคิดเลยอย่างเนี้ยมันมันไม่ได้แยกแยะเลยว่าเราเนี่ยปรุงแต่งเราเป็นคนปรุงแต่งคิดหรือว่ามันคิดเอง เขาก็เถียงมาแล้วก็เถียงอยู่คำเดิมว่า ถ้าไปคิดแล้วจะรู้ได้ยังไง บอกว่าเราไม่ได้ห้ามไม่ให้คิดแต่ต้องรู้ว่าเรากำลังคิด แต่ไอ้เนี่ยมันไม่รู้ว่าตัวเองกำลังคิดคือลงไปจมมันอยู่ในความคิด เวลาทำอะไรมันก็ทำไม่ค่อยสมบูรณ์นะ แล้วพวกนี้ไม่ค่อยรู้ร้อนรู้หนาว มันจมอยู่ข้างใน ไม่ค่อยรู้ร้อนรู้หนาว พวกนี้ดื้อแต่เขาก็บอกเขาไม่ดื้อคนก็บอกไม่ได้ดื้อ แต่เขาว่าเขา เขา บอกว่ามันต้องเป็นอย่างเงี้ยเขาก็ยืนยันในความเห็นเขาเงี้ยยืนยันเขาต้องทำอย่างเงี้ยต้องเป็นอย่างเงี้ยทำเงี้ยเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็บางทีเขาก็บางคนก็ เขาก็ใจว่านี่เขาเราบอกว่าอย่างนี้ไม่ใช่สมาธิอย่างนี้มันจม มันจมมันติดมันแช่มันนิ่งมันจับอารมณ์ มันไม่ใช่รู้อารมณ์ เขาก็จะเถียงอยู่แล้วเนี่ยนานกี่ปีกี่ปีก็เถียงอยู่อย่างคำเดียวว่าไม่ใช่สมาธิเหรออย่างเงี้ย เราไปใช้อย่างเงี้ยจิตมันนิ่งจิตมันเฉย ไปจับอารมณ์นิ่งเฉยจนมันจม ไม่ใช่รู้อารมณ์สมาธิมันคือรู้อารมณ์ สมาธิมันคือรู้อารมณ์ เนี่ยแต่อันนี้มันไม่ใช่สมาธิอันนี้คือมันจับมันจมอยู่ในอารมณ์ นี่มันคือกิเลส มันคือกิเลสไม่รู้ตัว แม้แต่ว่างโล่งโปร่งเบาสบายสว่างขนาดไหนอ่ะถ้าไปติดมันไปจมอยู่ในมันเป็นวิปัสสนูปกิเลสมันไม่ใช่เป็นมันไม่ใช่เป็นรู้ รู้เนี่ยมันไม่ใช่วิปัสสนูปกิเลสวิปัสสนูปกิเลสคือจิตมันว่างสว่างเบาขนาดไหนแล้วก็ไปจมอยู่ในมันไปติดอยู่ในมันเป็นกิเลสหมดเลยเป็นอุปเป็นวิปัสสนูปกิเลสไม่ใช่เป็นวิปัสสนานะเป็นวิปัสสนูปกิเลสวิปัสสนาคือรู้แล้วไม่ติดไม่ยึด เนี่ยตอนนี้ทำไปจมซะแล้วมันเถียงกันอยู่แล้วมันเถียงยืนพื้นไปแล้วว่าอันนี้มันเป็นสมาธิ เราบอกว่าไม่ใช่ที่มันจมก็เถียงแล้วก็ทำแบบเดิมนี่เป็นสมาธิอยู่นั่นแหละ แต่อย่างเงี้ยมันก็ติดอยู่ในวิปัสสนูปกิเลสจมอย่างเงี้ยเป็นกิเลสแต่ไม่ได้เป็นมันไม่ได้เป็นทั้งสมถะไม่ได้เป็นทั้งวิปัสสนา แต่เขาก็ใจว่ามันเป็นสุดยอดสมาธินิ่งเฉยอย่างเงี้ย
อย่างนี้คือไอ้ที่สติที่ถูกต้องเหมือนที่หลวงตาว่าคือไอ้ตัวสติที่ไอ้ที่หรือว่าสมาธิที่เขาเข้าใจกับสมาธิของหลวงตาเนี่ยคือมันก็คนละตัวกันเพราะว่าไอ้ตัวสติของหลวงตาเนี่ยคือมันก่อให้เกิดสมาธิและก็ปัญญาในขณะจิตเดียวเพราะว่าให้เห็นตัวต้นจิตที่ว่าอันเนี้ยตัวตัวปลอมเนี่ยผุดขึ้นมาแล้วคือปัญญามันเลยรู้ว่าไอ้เนี่ยไอ้ตัวตัวต้นจิตที่ที่ที่มันโผล่ขึ้นมาเนี่ยคือ คือมันไม่เที่ยงแล้วก็คือเกิดดับแล้วก็คือปัญญานั้นก็คือจริงๆไอ้ปัญญานั้นนะคือมันเกิดขึ้นมาจาก จากในใจแท้ก็คือมันก็กลายเป็นว่าสติสมาธิปัญญาเนี่ยคือรวบลงในแค่ขณะจิตเดียวในในขณะนั้นใช่ไหมครับ
ถูกต้องแล้วแล้วก็เพื่อให้ รู้แจ้งโดยปัญญาใจของตัวเองอะ ว่า สังขารที่เกิดมาในปัจจุบันขณะเนี่ย มันเกิดเองดับเองเกิดขึ้นมาเองตามเหตุปัจจัยของมันแล้วก็ดับมันไปเองเมื่อสิ้นเหตุปัจจัยหรือว่ามีเราเนี่ยเข้าไปคนไปไป กระทำขึ้นมันเกิดขึ้นมา ไปปรุงแต่งมันขึ้นมา เพื่อให้เราเนี่ย ไปเอาอะไรไปได้อะไรไปเป็นอะไรไปรู้ไปเห็นไปบรรลุไปสำเร็จไปนิพพานอะไรเงี้ยมันคือไปไปมีส่วนได้เสีย อันเนี้ยมันเป็น อวิชชา กิเลสกรรมวิบากอวิชชากิเลสวัฏกรรมวัฏวิบากวัฏวัฏฏะสงสารนะ มันก็หมุนวนเพื่อมันแยกออกด้วยปัญญาแบบนี้มีสติมันจึงมีปัญญาแยกแยะออกด้วยปัญญาใจ ว่าอันเนี้ยเป็นสังขารที่เกิดมาในทุกปัจจุบันนะเป็นสังขารที่มันเกิดเองดับเองตามเหตุปัจจัยของมันเมื่อมีเหตุปัจจัยมันก็เกิดเมื่อสิ้นเหตุปัจจัยมันก็ดับ หรือว่าเราเนี่ยเป็นคนเข้าไปปรุงแต่ง เป็นคนเข้าไปขับเคลื่อนโดยมีตัวเราก็ไม่มีผลประโยชน์ได้เสียถ้าเราอ่านใจตัวเองตัวนี้ไม่ออกนะเท่ากับไม่มีสติปัญญาใครสอนยังไงก็ไม่ไปยังไงหรอกอย่างเงี้ย เพราะตัวเองไม่มีสติปัญญาสักทีคนอื่นเขาชี้แนะก็เป็นปัญญาของเขาครูบาอาจารย์ชี้แนะก็เป็นปัญญาของครูบาอาจารย์ แต่ปัญญาเราไม่มีมันก็พ้นทุกข์ไม่ได้สติปัญญาเราไม่มีก็พ้นทุกข์ไม่ได้เพราะเราแยกแยกไม่ออกเลยว่าอะไรเป็นอะไร บอกว่าไม่ใช่สมาธิก็ว่าเป็นสมาธิ บอกไม่ใช่เป็นปัญญาก็ว่าเป็นปัญญาเนี่ย จะคิดให้มันเกิดปัญญาแต่มันจมอยู่ในความคิดมันไม่เกิดปัญญาจมจนหมกมุ่นคนคิดคิดหมกมุ่นจนไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรแล้วอันนี้ไม่ได้เป็นเป็นปัญญาเพื่อความพ้นทุกข์เป็นสติเพื่อความพ้นทุกข์สมาธิเพื่อความพ้นทุกข์
มันก็เลยคือมันก็เลยว่าสังเกตง่ายๆว่าที่เขาบอกว่ามันมีปัญญาเนี่ยแต่จริงๆคือ ในความเป็นจริงเนี่ยสติก็ไม่มีซึ่งจริงๆคือในขณะจิตเดียวมันรวบทั้งสติสมาธิปัญญารวบในอันเดียวแต่ว่าบางทีเนี่ยเขาเขาเราคิดว่าเรามีปัญญาแต่สติไม่มีแต่จริงๆเราก็พอ พอรวบรวมได้ว่าอันนี้คือมันไม่ใช่ปัญญาแท้เพราะว่ามันเป็นปัญญาที่ที่เราหลงไปหรือว่าเราคิดว่าเรามีสมาธิอยู่เนี่ยแต่ปัญญานั้นมันไม่ได้เกิดซึ่งมันไม่ได้เกิดจากปัญญาปล่อยวางเนี่ยแสดงว่าไอ้สมาธิอันเนี้ยก็เป็นสมาธิที่มัน มันมันไม่ได้เป็นสมาธิที่มันพาเราไปพ้นทุกข์จริงๆคือ ถ้าเราถ้าเราสังเกตดีๆว่าสติสมาธิปัญญาเนี่ย คือคือมันรวบลงที่ว่ามันปล่อยวางในขณะจิตเนี่ยก็คืออันนั้นถึงจะเป็นปัญญาแท้แล้วก็สติสมาธิแท้ใช่ไหมครับหลวงตา
ถูกต้องถูกต้อง อย่าว่าอะไรแค่พื้นฐานเบื้องต้นธรรมดาเนี่ยในฝ่ายกุศลนะทาน
ครับ
ทานให้ทานก็ต้องมีสติปัญญานะไม่การให้ทานเบื้องต้นธรรมดาเนี่ยแค่ฝ่ายบุญกุศลเนี่ย เป็นคนให้ชอบให้ทานแต่ไม่มีสติปัญญาเนี่ย ก็ผิดพลาดได้นะ เช่นว่า สงสาร เดี๋ยวมันจะลงแดงลงแดงตายเขาติดยาก็ไปหาเงินให้เขาสงสารเขาอย่างเนี้ย มันก็ไม่รู้เลยว่า ไอ้การให้ มันไม่มีสติปัญญาหรือถูกเขาหลอกจนหมดเนื้อหมดตัวเขาหลอกทำบุญกุศลอะไรก็ไม่รู้เขาหลอกก็ทำบอกว่าทำกี่ล้านได้โสดาบันทำเท่านั้นล้านสิบล้านอะไรขึ้นไปได้ ได้สกิทาคามีทำร้อยล้านอะไรขึ้นไปได้อนาคำทำเท่านั้นล้านได้ได้อรหันต์ก็ทำกันจนหมดเนื้อหมดตัวจนครอบครัวแตกแยกไปหลายครอบครัว ก็ให้ทานยังไม่มีสติปัญญาเลยนั้นแค่ระดับทานต้องมีสติปัญญาเลยศีลก็ต้องมีรักษาศีลก็ต้องมีสติปัญญาไม่รู้อะไรเป็นศีลเลยอย่างเงี้ย แล้วก็ทำสมาธิในขั้นสมถะก็ต้องมีสติปัญญายิ่งขั้นปัญญาที่เป็นวิปัสสนาญาณก็ยิ่งขั้นต้องมีสติปัญญาใหญ่เพราะสติปัญญามันใช้ตลอดเลย ในการครองตนครองเรือนของชีวิตประจำวันจนกระทั่งนิพพานเลย ถ้ามีความเป็นอยู่มีสติปัญญาเละจริงๆเลยเละ การดำเนินชีวิตแย่มากเลยไม่ว่าการทำธุรกิจการค้าขายดำเนินชีวิตของตนของเรือนของครอบครัวของการงานทำชีวิตในโลกทั้งมาพุทธปฏิบัติธรรมมาเป็นพระมาปฏิบัติธรรมถ้าไม่มีสติปัญญาเนี่ยผิดพลาดหมดนะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างต้องมีสติปัญญากำกับ